แต่ก่อนอื่นมีคนที่จอยระเบอร์เฮ้ยทุกคนแอดมินพูดอะไรอ่ะจะมีใครจอยเข้ามาหรอแอดมินก็พูดอย่างเงี้ยคนเดียวอ่ะ พูดอะไรอ่ะ ใครจะจอยเข้ามาหรอ โน้มน้าวให้ผู้ชายคนนั้นเข้าร่วมกับแอดมิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอดมินพูดอะไรอยู่คนเดียวนี้ ถึงเวลาแล้วสินะงั้นเราก็ต้อนรับคุณทวิสเคลกันดีกว่า บูมกลับมากับผู้คนเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนเกิดอะไรขึ้นแอดมินชวนใครมาแล้วเขาก็โยนอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เหรอคุณทวิสเคล เอาละชาวิสคุณตื่นเต้นกับการได้เข้าร่วมกับแอดมินไหม ใช่ครับแน่นอนเลยเจเดล เฮ้ยทุกคนเข้ามาแน่นงแน่นอนอะไรกันตรงนี้นะเนี่ยไปนอนเลยไหมแน่นงแน่นอนเฮ้ยอะไรเดี๋ยว ดีใจที่เป็นคนแรก ที่มีชีวิตอยู่ โอ้ทุกคนตอนนี้กำลังดูเขาพูดกันแล้วเลดฟ็อกซี่ก็ทำอะไรแล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้มาดูดพี่นะ เอาละเอาละส่วนไหนที่คุณชอบที่สุดในการอยู่ในทีมฟุตบอล เจ้าลักบี้เลยฟุตบอลเจ้าลักบี้อ่ะ คุณนี่เป็นคนจริงๆนะเนี่ย อาศัยเพื่อนของฉันและโค้ชของฉันเฮ้ยทุกคนดูสิเขาเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนของฉันน่ะโอ้ว้าวนั่นมันสุดยอดมากๆเลยนะที่พูดไปอ่ะ เก่งจริงๆแล้วเอ่อแล้วคุณจะให้ความแนะนำเอ่อสำหรับชุมชน จี เอ จี บ้าง ฮ่าอย่าลืมเป็นตัวของตัวเองและสนุกสนานกันเสมอ เฮ้ยทุกคนพูดอะไรอ่ะสนุกสนานกันเสมอ โอ้โหนั่นเป็นคำแนะนำดีสำหรับคุณทราวิสเลยอ่ะทราวิสแอดมินที่คุณชอบคือใคร คือก็ถามเรื่องแอดมงแอดมินกันอ่ะฉันว่าทราวิสก็น่าจะตอบว่าคุณเจนเดียวแน่นอน โอ้ไอดีบอกว่านักวิ่งเส้นทางที่มาก่อนไหมเฮ้ยทุกคนเขามาวิ่งทรงวิ่งเส้นทางอะไรกันเนี่ยแล้วคุณเจนเดลก็พูดขึ้นว่าโอ้ฉันไม่เคยสิ่งได้มาก่อนเลยอ่ะ แต่ รอก่อนนะ เฮ้ยทุกคนแอดมินบอกว่าให้รอก่อนอะไรอ่ะ แล้วแอดมินก็พูดว่าอะไรอ่ะ แต่ตอนนี้คุณกำลังเอ่ม รับฉันที่นี่ ไม่ใช่เชื่อมันได้เลย
It's showtime.
เฮ้ยทุกคนแล้วเขาก็เต้นอาจุจะเบอะอะจะบะบะจะบะและกลายเป็นดาวตก อู้ อุ้ยเดี๋ยวดูซิเขาวิ่งไปทำไมอ่ะเขาวิ่งไปทำไมอ่ะเขาอยู่นิ่งไม่ได้หรอ อือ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 แล้วก็สถานการณ์หนาวไอซ์ไอ ไอไอบอดี้ โอเคทุกคน งั้นเอาเป็นว่าเราฟังเขาไกลๆดีกว่า เพราะว่าที่เขียนไว้ได้ดู cutscene อะเออ ไม่ใช่ cutscene สิเขาพูดคุยกันอะ Sugar apple นะเราว่าเราจะเน้นไปทางซื้อของแล้วนะ ซื้อของอุ้ย sugar apple ขายแล้วก็มี dragon fruit seed นี่นะ อันนี้คือตัวที่คุณชาวิสโยนมานะ มันเป็นรูปเอ่อลักบี้นั่นเองนะ คล้ายๆโปเกมอนอะอือแต่ว่าแค่เป็นเป็นตัววงรีเฉยดูสิทุกคนมี เอฟ ซี มี เอฟ ซี คุณทาวิสด้วยอ่ะ เฮ้ย คุณเจนเดลทำอะไรอ่ะ
Oh, wow.
คุณเจนเดลที่แจ็คพอตก็บอกว่ามันน่าร่ำรวยและน่าชอบใจ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยติด Burning Bud เราหน่อยทีมอนี่เลนนะ Master Sprinkler ขายนะทุกคน งั้นเราก็วิ่งไปเลย วิ่งไปซื้อเลย ไหนดูซิ Master Sprinkler อยู่ไหน ไหนไหนไหน นี่ไง Master Sprinkler หนึ่งอัน แล้วผลไม้แล้วก็ติดสถานะแจ็คพอตรัวๆเลย เนี่ยทุกคนแจ็คพอตมันจะเป็นรูปเงินอย่างนี้ แล้วก็ไปดูว่ามีอะไรขายอีกนะอืมไม่มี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 แอปเปิลนะ ประมาณนี้อ่าแอมเมเนสมพาดิสมบาเนี่ยอมมัมมาเฮ้ย แอดมินปล่อยกระสุกกระจื้อกระจุกกระจอกนี่นะ นี่คือหลีเอ้ยไม่ใช่สีมันคือแบงค์โทเมโจนะ ที่แอดมินเซลมา ว้าว นี่คนดังกับคนดังคุยกันเหรอเนี่ย แอดมินกับคนดังคุยกัน แล้วเขาก็พูดคุยกันอีกแล้วนะบัวๆไปเลยสกิบดี้ทอยเล็ตฮักซิบาเฮ้ย อะไรเดียเขาบอกว่า if you อะไรไม่รู้นะ อ่าไม่ทันไปเร็วมากไปอยู่วิแล้วก็มี butter sprinkler ขายแล้ว แล้วก็ฟุสบาร์หรอดักฟุตก็ฟุตมันเป็นอะไรดีสุดๆหรอ หรืออะไร What about your มานะ มีอะไรบ้างวิอันนี้ดี medium พอยแล้วก็นี่นะ butter sprinkler ทุกคนเลยก็ซื้อไปเลย แล้วก็ทำการอะไรไม่รู้ทำการอะไรไม่รู้ แล้วก็ปล่อยให้เขาคุยไปอย่างนั้นนั่นแหละ เราฟังไกลๆดีกว่า นี่นะ ดูสิทุกคน แอดมินกับคนดังเขาคุยกันทางตรงนี้อ่ะ แล้วมันก็ไปขึ้นตรงหน้าจอนะ แสดงว่าแอดมินกับคนดังเข้าเซิร์ฟมาหุยอะไรอ่ะ มีอันนี้มา แล้วก็บอกว่ามี mushroom กับ mango มาขายหุยอันนั้นไงที่พี่บอกว่า เอ๊ะทุกคนมันคืออะไรที่มัน bug อ่ะ อันนั้นแหละ ที่มันไม่หายสักทีอ่ะ มัน bug อ่ะ นั่นแหละทุกคนอุ้ย mushroom มาขายสอง mango สายสี่ขายสี่เลยเหรอ ว้าว coconut อีก โอเค ไม่มีแล้ว อยากได้ต้นใจแอนอีกต้นหนึ่งอ่ะ มีแค่ต้นเดียวเอง ขออีกต้นหนึ่งนะ แล้วเราก็ดูยืนดูเขาพูดคุย ทุกคนดูทุกคนสังเกตได้เลยว่า เขาแต่ท่าเดิมเนี่ย เนี่ย พอคุณเจเดพูด คุณทาวิสก็กอดอก แล้วคุณเดนเดลเขาก็โอ้ว้าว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 แล้วก็เสร็จเขาก็จะยื่นไปให้คุณทาวิสพูด และเขาก็เป็นประโยคเดิมแล้วก็เออว้าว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 เนี่ยทุกคนเห็นไหมเขาแบบเจ๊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 เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ Lightning Storm เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ Lightning Storm นั่นเอง ตอนนี้พี่อาร์มก็อยู่ในเซิร์ฟนะ ถามหาพี่แอมเยอะกันหน่อยอะ นี่ ติด Burning Bud หน่อย มาติด Burning Bud เราหน่อย นี่มันโปเกมอนชัดๆเฮ้ยทุกคนพูดคนได้ไหม ล็อกสีฟ้าคู่แข่งอะ
Oh yeah.
เอ้ย ใจเอ็นนานนั้นขอยวู้พูดดี แบมบูขายอีกด้วยนะไซและมุกไก่มุกไก่ไซและมุกไก่ <laughs> นี่จะเป็นนักเล่นรักบี้ในอเมริกัน หรือจะเป็นล็อกสีฟ้าคู่แข่งกันแน่เนี่ย Oh my gosh Oh my gosh That was crazy.
Yeah.
I could get you set to this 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 คืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย this คืออะไร ว่าจะแปลว่าอะไร ทาวิสยูอะไรไม่รู้นะ เขาชื่อทาวิสจริงๆเหรอเนี่ย
Yes.
I don't know if the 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 อืมอืมเขาพูดอืมนะ โอ้โหเขาฮึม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 อะไรกันไม่รู้นะ แล้วเขาก็พูดกันอยู่นั่นแหละนะทุกคน แล้วก็แปลไม่ไหวนะ แล้วต้นกล้าก็จัดการจุดพลุเพื่อฉลองนะ ไม่รู้สิฉลองทำไม อุ้ยมาอีกแล้ว สตรอเบอรี่ restock stock How about your gender Avocado เหรอ What I think I missed that อะไรไม่รู้ อ่านไม่ทัน Travis what what your first touchdown like เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย I think you need แล้วก็มีอืม seed shop ขายนะ แล้วก็เกียร์ขาย แต่ว่าตอนนี้ ฉันขอนอนก่อนนะ
It's showtime!
เฮ้ยเขาเต้นเยอะๆอีกแล้วว่ะเขาจะเต้นยั่วยุอะไรอ่ะ เฮ้ยเยี่ยมบอกว่าซื้อของไม่ได้ เพราะอะไร ทำอะไรที่ไหนอย่างไร อยู่ๆก็กลายเป็นสถานการณ์อะไรไม่รู้นะ แต่ว่ามีพายุมา แล้วคุณจะเดวก็แลบลิ้นออกมาเป็นเงินนะ ไม่รู้สิทำไมไม่รู้ ทุกคนสังเกตได้เลยว่าแอดมินแต่งตัวเป็นลิงที่มีหมวกสีแดงไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรนะ แล้วก็คุณชาวิสเป็นรูปคนนะ อูไม่เห็นติดสถานะเลยอ่ะ Burning Bud เราอ่ะ อย่างนี้มีประโยชน์ไหมเนี่ย เอ้ย มีอะไรขายเจอเลย Burning Bud สอง แล้วก็ต้นถั่วหนึ่ง แคกอกหนึ่ง เออแล้วก็ grape หนึ่งนะ ว้าว ดีสุดๆไปเลย เพราะว่าที่แอดมินเริ่มอะไรอย่างนี้ เพราะว่า มันจะใกล้อัปเดตแล้วทุกคน ได้ยินพี่ฟ้องบอกว่าถ้าเรามารอในเอ่อตอนสามทุ่มอ่ะ แล้วคนสองคนนี้เขาคุยกันเสร็จอ่ะ เราจะได้รับเป็นสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเจ้าลักบี้เหรอ หรืออะไรไม่รู้ แล้วก็เมล็ดอะไรไม่รู้นะ อยากได้เมล็ดซากุระทุกคนซากุระต้องหาได้จากที่ไหน I don't know What about you เอ้ยเขาเป็นอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะ กูจะถามอะไรเยอะแยะหรอไอ้คำว่า What about you แล้วเขาก็บอกว่าบลูเบอร์รี่เหรอเขาชอบบลูเบอร์รี่นะเขาชอบบลูเบอร์รี่เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยคุณชาวิสชอบบลูเบอร์รี่ส่วนคุณเอ่อเจเดลชอบอะโวคาโดเหรอ <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้ เฮ้ยโอ้ยทุกคนมันก็สามทุ่มแล้วแหละก็เลยง่วงนอนนะ <laughs> อะไรอ่ะ Can you tell me how เอ้ยอยู่ในดิดิดิ เอ่ออะไรไม่รู้ โอ้ตอนนี้เขาก็คุยกันนะ Had to check it out นะ ว้าวว้าวว้าวเขาคุยอะไรกันเนี่ย You guys ready แล้วก็กลายเป็นสายระบบไก่ เอ่อคุณจะเดวบอกว่าสายฟ้าสายฟ้า เออ เออ มาสายฟ้าผ่าตอน Burning Bud เราหน่อยจี ติดแต่อันอื่นเนี่ย Burning Bud เราทำไมไม่ติดสักที เออ ต้นใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยเบอร์รี่ เฮ้ยแล้วก็บอกว่า Arbor Lily Mango restock นะเราก็จะทำการวิ่งไปซื้อเลยนะไหน Arbor Lily หนึ่ง Mango หนึ่งนะ ว้าวว้าวว้าว
Good.
ไม่รู้ว่าเซนอีเวนต์เราจะยังอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเอาออกไปนะ แล้วก็จะมีเข้ามามันจะเป็นทีมแดงๆก็แหละว่าอะไรไม่รู้ จะมีคิสเดะตัวกลางแล้วก็หลอดสีฟ้ากับสีแดง
It's showtime!
วู้ ไม่รู้ว่าไปหาดู spoil ได้ที่ไหนน่าจะดูที่ Discord หน้าปกโปรไฟล์เกมนะ อะไรอ่ะภาษาละอะไร body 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 I added better body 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 I said better better oh say I feel you oh say ทุกคลิปเวลาที่สอดคล้องกับที่พี่เคยฟังพี่จะร้องให้หมดเลย โยโฮโฮ เฮ้ย มีแบบนี้ดูพายุแล้วก็มีกุญเสกมาว้าวคือการเปิดพี่ติดแจ็คพอตไปหมดแล้ว I see you the body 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 I see you the body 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 ส่วนพี่ก็ทีมสไตล์ญี่ปุ่นอยู่นะ ได้ยินเขาบอกว่าจะมีคิสเดะที่เป็นตัวสีฟ้าเข้ามาแล้วดอกซากุระ แล้วก็แมวกวักอ่ะแมวกวักว่าแล้วซากุระจะต้องมาใน week สองนะแล้วก็มีแมวกวักเข้ามาด้วยนะทุกคนอยากได้แมวกวักสุดๆอ่ะและเลดฟ็อกพี่ก็มาขัดจังหวะอยู่ข้างหน้านะ <laughs> หุ้ย Master Speaker สาม โอ้ my god โอ้ my god Master Speaker สาม ปึ๊บ ได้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 ว้าวนี่ไง Master Speaker สามอย่างนี้ก็ฟาร์มได้รัวๆเลยทุกคน โอ้ โอเค เรามาดูซิ shop ซิ ไหนไหนดูซิว่ามีอะไรขายนี่ไง mango สี่ว้าว แอดมินนี่แบบโคตรใจดีเลยอ่ะ อู้ ฮ่าฮ่าเด สฟารี เฮ้ย แต่พี่เขาไปแฮปปี้ เฮ้ย ตกใจหมดเลย มีแจนไพไพคอนมาขายอีกแล้ว ไม่ใช่แจนสิใจแอนใจแอนไพคอนมาขาย เฮ้ยเจ็ดเดลแอปโอเพนว้าวแล้วคุณเจเดลก็โยนแล้วคุณทาวิสเขาก็ไปเกาะอย่างนี้อ่ะ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ว้าวว้าวว้าว beautiful pass duck เลยนะตอนนี้อยู่ในสถานะ pass duck ตอนนี้ทุกคนก็กำลังต่างตะลึงกันนะกับการที่แอดมินกับชาวิสทำอะไรไม่รู้นะ ดูสิทุกคนคุณชาวิสเกาะอยู่อย่างนั้นไม่เหนื่อยไม่เมื่อยหรอ เกาะอยู่อย่างนั้นอะเวลาเราเกาะอะไรนานๆมันก็จะเจ็บมือใช่ไหมแล้วเราก็ปล่อยไป แต่ว่าไม่เลยสำหรับชาวิสชิวๆไหวชิว นะ มันนี่มันคือแสงอาซากาเบเดเบรยาอะไรสิเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เป็นไฟใช่ไหมแล้ว Burning Bud ก็มาขายพอดีเพราะว่า Burning Bud ก็เป็นไฟ แล้วก็ sugar apple ต่อไปก็ต้องเป็น sugar apple ร้อยผลซี่ ว้าวว้าวว้าวแล้วเขาก็วิ่งมาตรงนั้นอยู่ดี เธอ มีแคทเอลมีสตร แค่นี้นะ แล้วไอ้แท่งอันนี้ก็ยังอยู่นะแล้วก็เขาก็กลับไปคุยกันเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรกันเพลินขนาดนั้นนะ <laughs> Say you money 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 แต่ แต่เขาก็ทำเป็นตาแล้วก็รูปแลบลิ้นนะ หุ้ยอะไรอ่ะแล้วก็ก็พูดอะไรไม่รู้ประโยคยาวๆแล้วเราก็ไม่อ่านหรอกเฮ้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  Oh what do you have อีกนิดเดียวจะอัปเดตแล้วเหรอเนี่ย I got something โอ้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  จุกกุ๊กจุกกุ๊กเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรเข้าตัวพี่มา มีเป็นฟุตบอล
Mm-hmm.
ฟุตบอลนะ ได้มาตัวหนึ่งนะ เบอร์แปดสิบเจ็ดนะแสดงว่าคุณชาวิสอะเขาเป็นนักฟุตบอลระดับแปดสิบเจ็ดนะก็คือหมายเลขเสื้อเขาคือแปดสิบเจ็ดนะ ดูสิทุกคนเราได้ฟุตบอลตัวใหญ่เลยอะ อุ้ยแต่ว่าพี่ตัวใหญ่กว่าพี่ตัวใหญ่กว่าพี่ตัวใหญ่กว่าต้นกล้าว้า แล้วก็อันนี้คือฟุตบอลนะที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ โอเค ไหนไหนไหนลองไปปลูกซิไหนดูซิพี่ยามทำอะไรอยู่ เฮ้ยพี่ยามถืออย่างเงี้ยเหมือนพี่ยามแหลกเลยอะ นี่แหละทุกคนข้อดีสำหรับการมาออนทิ้งไว้ในเกมนะเพราะมันจะอาจจะได้ของฟรีมานะทุกคน
Yeah.
วู้ฮู้ ฟุตบอลนี่อาจจะเป็นแบบ เมล็ดแรก็ได้นะเราจะไม่สามารถหาได้แล้ว
Oh yes.
เป็นอะไรที่ดีสุดๆเลย เดี๋ยวเราลองวางตรงนี้นะ นี่ เอาเมลแคปเก็ตไว้อู้ตัวอย่างนี้เลยนะน่ารักอยู่อะเนี่ย นั่นนี่ก็คือ football seed นั่นเองนะ ก็คือลูกรักบี้แหละไม่รู้ว่าทำไมมันถึงตั้งชื่อว่าฟุตบอล แต่มันคือลูกรักบี้อเมริกันนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองปลูกกันนะ football seed แต่ว่ามันคือรักบี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคพี่ก็ทำการปลูกแล้วแล้วพี่ก็จะทำการรดน้ำต้นไม้แล้ว ไหนไหนไหน นี่ไง water มา รดเลยอุ๊ยโตประมาณนี้แล้ว ตูตะวันรับตะเปอ มันอาจจะคล้ายๆต้น candy blossom ก็ได้นะทุกคน ที่อาจจะราคาดีก็ได้ปลูกไปเลยปลูกไปเลยปลูกไปเลย See you next time ว้าว ครูพี่พูดอย่างนี้เลย เฮ้ย ทุกคนเราก็ทำการรดน้ำไปอย่างนี้เลย โอเคทุกคน ก็ได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวว่าคลิปมันยาวแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันดีกว่าว่า football seed เรามันจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาทำการปิดคลิปโอเคไปต่อกัน อี พี หน้าทุกคนบ๊ายบาย